ผมน่าจะเป็นคนที่เหมาะกับสวิตช์มากที่สุดในโลกแล้วแหละ จริงๆก่อนหน้าเนี่ยสมัยผมอยู่มัธยมก็เป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งเลยนะ เล่นตลอดทั้งวันนั่งหน้าคอมวันละเป็นสิบชั่วโมงไม่มีเบื่อเลย แต่พอขึ้นมปลายก็เลิกเล่นไป แล้วก็ห่างหายจากวงการเกมไปนานเป็น สิบ ปี นานๆทีจะโหลด Ragnarok หรือว่าเกมออนไลน์เก่าๆมาเล่นบ้าง แต่ก็ได้ไม่นานหรอก เพราะว่าลำพังชีวิตประจำวันผมก็นั่งหน้าจอคอมตลอดเวลาอยู่แล้วอะถ้าจะต้องมานั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้ที่เดิมอีกมันก็รู้สึกเหมือนไม่ได้พักเลย ยิ่งกับเกมที่ภาพสวยกราฟิกอลังการเนื้อหาเข้มข้นนี่ผมไม่ไหวเลยจริงๆ แค่เห็นภาพก็รู้สึกเครียดหรือกดดันมากกว่าจะสนุกแล้วอะเพราะงั้นพวกเกมที่มันภาพน่ารักสดใส ไม่ต้องมีความสมจริงอะไร แต่เห็นแล้วรู้สึกได้ผ่อนคลายแบบ Nintendo นี่แหละที่ตอบโจทย์ผมมากเลย ยิ่งกับวิธีการเล่นที่โคตรหลากหลายของมันอะจะ handheld จะต่อทีวี หรือว่าจะนอนเล่นแบบคนขี้เกียจแบบเนี้ยก็ยังได้ Nintendo Switch มันเลยกลายเป็นเหมือนเครื่องเกมที่ออกแบบมาเพื่อคนที่อยากพักผ่อนจากความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตประจำวันแบบผมจริงๆ ทุกวันเนี้ยผมใช้ฟังก์ชันมันครบทุกแบบตามที่เขาออกแบบมาเลยนะกำลังอยู่ในช่วงเคลียร์เกมที่ดองอยู่ให้จบด้วย พอจอมันใหญ่อ่านเนื้อเรื่องได้ชัดก็มีกำลังใจเล่นขึ้นเยอะเลย แค่คิดว่าในอนาคตจะมีเกมสนุกๆภาพสดใสน่ารักออกมาให้เล่นแบบยิ่งคมชัดขึ้นไปอีกก็ตื่นเต้นมากแล้ว ยังยืนยันคำเดิมนะว่าใครมีเกมไหนสนุกๆก็ป้ายยากันได้นะ